แบบรอบเป็นอาทิตย์อะ
จริงว่ะ
จริงพี่โกนี่ทำได้เลยจริงๆแต่ว่าโอเคมันไม่ได้ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเหมือนวัยรุ่นแต่ก็ทำได้ครับ
ไม่กล้ามันแก่แล้ว
อืม มันก็มีนิดมีบ้างแหละอ่ะโค้งไปนะครับ
ค่ะค่ะ
โค้งมาปุ๊บแล้วเลี้ยวขวา
แล้วขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นอีกครับขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปจนสุดเลยครับ
โอ้
อ่าใช้เทคนิคเดิมเลยครับพี่โกย
ค่ะ
กระจกมองข้างเลยเลยแล้วหมุนครับ อ่ะเติมคันเร่งตามเติมคันเร่งสู้สู้ความชันสู้กด กดหน่อยนึงกดกดแล้วทยอยคืนซ้ายหน่อยนึงอ่า อย่าให้มันเบียดมากตรงไปครับเติมคันเร่งตาม สวยครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเติมคันเร่งนิดนึงเติม อ่าปึ๊บแล้วค่อยยกแล้วก็ดึงขวา อ่า ทยอยคืนก่อนอ่าทยอยคืนตรงไป รอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน นะ อ่ากระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ตามทางไป ตามทางไปเรื่อยๆอ่าเลี้ยงคันเร่งไว้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราชินเราก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะไม่ใช่ว่าความเร็วแค่นี้ อืมไปปุ๊บ นี่ก็คือความดีของป้ายมือใหม่ครับเวลาขึ้นห้างบนขึ้นช้าๆคันหลังเขาก็ไม่บีบแตร แม้เราจะขับช้าเขาก็รู้ว่าเอ้ยข้างหน้าเป็นคันมือใหม่นะอะไรเงี้ย โค้งตามทางไปครับ เติมคันเร่งตามอ่าฮะใช่อยู่กลางเลนเนี่ยสวยมากครับพี่ ทยอยคืนนิดนึงเติมคันเร่งสู้เลยครับเติมคันเร่งสู้เลยครับอ่าค่อยคืนสวยครับเยี่ยม ตรงไปปกติเราขึ้นมาเราก็ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็หาที่จอดรถได้แล้ว
ค่ะ
แต่อันนี้คือมาเรามาฝึกไงเราต้องมาฝึกมันก็เลยต้องขึ้นไปให้สุดๆทยอยคืน
ทีนี้วิธีการดูอะถ้าเกิดมันมืดๆอ่ะเรามองไม่เห็นลูกศรนี่ทำไงงั้นเวลาวนหาที่จอดอ่ะ
ทยอย ต้องดูเพื่อนๆนะครับ
อ่ะ
ต้องดูเพื่อนๆนะครับ
เคยสวนเลนกับชาวบ้านเขานะ
อืมเราก็ต้องดูป้ายมันมีป้ายบอกอยู่แล้ววิ่งตามเพื่อนๆเข้าไป เติมคันเร่งนิดนึงเติมคันเร่งนิดนึง
เดี๋ยวไปหาป้ายมาติดนะเอาตัวโต
พอแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องไปโตมาก
ค่ะ
ถ้ามันโตมากเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้
มันมันยังไม่มีป้ายไง
อ๋อไม่มีป้ายมือใหม่ใช่ไหม
มันออกร้านมันฉีกออก
อ๋อถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาตรงไปครับ
ตรงนะคะ
อ่าไม่ใช่เลี้ยวขวานี่ครับ ตามทางไปเติมคันเร่งไป ไม่เป็นไรครับพี่ถ้าถ้าพี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาออก
เอาออกไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปแปะใหม่แค่นี้พอแล้วครับ เติมคันเร่งไปแล้วโค้งตามทางไป ปึ๊บวิ่งออกซ้ายครับ ออกซ้ายนู่นตรงไปนู่นเราจะไปลง วิ่งออกซ้ายแล้วตรงไปนะ ตรงไปด้านนู่นเลยครับ ขาลงครับ เท้ารอที่เบรกอ่าเท้ารอที่เบรก แล้วก็ดึงโค้งตามทาง <coughs> ค่อยๆคืน จับอาการกระจกมาข้างเลยแล้วหมุนมาอ่ะใช่ ทยอยคืนสวย อ่ารอครับวิ่งรถให้ตรงไม่ต้องสนใจพวงมาลัยดูด้านหน้าเป็นหลัก รถโค้งมาแล้วดึงดึงนะฮะ แล้วจับอาการเท้ารอที่เบรกขาลงเนี่ยต้องกดเบรกก่อนเลย <coughs> เข้าปุ๊บเนี่ยเตรียมตัวเบรกได้เลย แล้วก็ปล่อยไหลมาเรื่อยๆครับ ไปดึงรถที่โค้งตามทางกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ปึ๊บตั้งรถให้ตรงคือล้อตรงครับอ่า คือล้อตรงไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน อ่า โค้งตามทางไว้เนี่ยขาลงปุ๊บต้องเหยียบเบรกรอเลย พอเข้ามาปุ๊บเหยียบเบรกรอได้เลยโค้งตามทางไปครับ โค้งตามทางไป ปึ๊บรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนสวยครับ แล้วคืนอ่าคืนคืนสวยครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับหมุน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  ชึบอ่าพอนี่ เท้าเลยครับเท้าเบรกเลยครับ จำไว้เลยพอเข้ามาปุ๊บเท้า แตะเบรกให้ รถช้าลงได้เลยเพราะมันจะเร่งถ้าเราไม่แตะเบรกเนี่ยมันจะพุ่งเลย ทางลงเนี่ยต้องระวัง ตรงส่วนนี้แหละครับ คืนล้อปึ๊บตั้งรถให้ตรง ปึ๊บรอกระจกมองข้างเลย เลยแล้วหมุนครับหมุน หมุนตามทางไป นะครับมือใหม่บางทีจะชิดฝั่งขวาเกินไปอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับวิ่งกลางๆเลนไว้ครับวิ่งกลางๆเลนไว้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปชิดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งวิ่งกลางๆเลนไว้นะครับ โค้งตามทางกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ทยอยคืนอ่าทยอยคืน ปึ๊บ รอกระจกมองข้าง เลยแล้วหมุนโค้งมาครับโค้งมา ปึ๊บเนี่ยเท้าเหยียบที่เบรกเลยครับ ทางลงเนี่ยเท้าเหยียบที่เบรกเลยเข้ามาปึ๊บเนี่ย โอเคเยี่ยมมากๆครับพี่โกยครับทำได้สุดยอดมากครับครั้งแรกก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ โอเคตรงไปก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าซ้ายอย่าเพิ่งเข้าขวาตรงออกซ้ายครับ ตรงออกซ้ายครับเห็น เห็นไหมเนี่ยมีกลวยออกซ้ายนู่นครับ อืมออกซ้ายนู่นครับออกไปเลยครับ เราจะออกไปด้านนอกกันครับเรียบร้อยแล้วครับ